Hola a todos สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับครูไผ่นะคะใน Channel Spanish ครูไผ่ค่ะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะยังอยู่กันในซีรีส์เรียนภาษาสเปนด้วยตนเองค่ะ หลังจากคราวที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องเพศของคำนามไปแล้วนะคะ ซึ่งเราจะเน้นเป็นคำนามที่เป็นสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์นะคะ ซึ่งมีหัวเหมือนกันต่างกันแค่หางเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนคำนามที่เป็นสิ่งของบ้างนะคะ ซึ่งหางของคำนามที่เป็นสิ่งของเนี่ยนะคะ ทุกคนมีความหลากหลายต่างจากคำนามที่เป็นสิ่งมีชีวิตมากๆนะคะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะ ใน EP นี้ครูไผ่ก็จะสอนเป็น los sustantivos masculino นะคะ หรือว่าคำนามเพศชายกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ หางของคำนามเพศชายนะคะ หลักๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีอันแรกเลยค่ะคำที่ลงท้ายด้วยตัว o นะคะ อันนี้ก็ยังเหมือนคำนามที่เป็นสัตว์ หรือว่าสิ่งสัตว์หรือว่าคนอยู่นะคะ จะเป็นคำนามเพศชายค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย o นะคะ เป็นเพศชายเสมอตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น el libro นะคะ el libro libro ตัวนี้นะคะ แปลว่า book ค่ะ หรือว่าหนังสือนั่นเองนะคะหรือว่าอันถัดมาค่ะ el libro แล้วก็จะเป็น el plato นะคะ plato plato ก็จะหมายถึง plate หรือว่าจานจ้านะคะ เป็นผู้ชายเห็นไหมนะคะ ซึ่งอย่าลืมนะคะ ระบบเพศชายเพศหญิงของสิ่งของเป็นการคิดเอาเอง สมมุติขึ้นมาเองนะคะ หน้าที่ของผู้เรียนก็คือต้องจำเท่านั้นเอง เพราะว่าเพศสิ่งของมันไม่มีอยู่แล้วอะนะคะเนาะ ถัดมานะคะ el vaso el vaso vaso ตัวนี้ก็แปลว่าแก้วค่ะ ในวงเล็บที่ครูไผ่โชว์อยู่นะคะเนี่ยก็คือโชว์ให้ดูว่ามันเหมือนคำนามที่เป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์เลยค่ะ อย่างคำที่ยกมาก็เช่น el gato gato ก็คือแปลว่าแมวใช่ไหมคะเนาะถ้าใครจำได้นะคะ gato แปลว่าแมวเนาะอ่ะแก๊งถัดมาค่ะ นอกจากคำที่ลงท้ายด้วยตัว o แล้วนะคะคำที่ลงท้ายด้วยตัว a ก็เป็นผู้ชายเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าเป็นตัว a แบบมี tilde หรือว่ามี acento ก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ค่ะทุกคน มาดูตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นคำแรกค่ะ el mensaje el mensaje mensaje ตัวนี้ค่ะ หมายถึงข้อความค่ะ message นั่นเองนะคะ ข้อความ el mensaje นะคะ ถัดมาค่ะ el café café เดาได้ไหมคะ café ก็คือกาแฟทุกคน กาแฟนั่นเองนะคะ el café กาแฟ หรืออีกอันนึงค่ะ el carnet นะคะ carnet carnet ตัวนี้เนี่ยนะคะ หมายถึงใบขับขี่ค่ะทุกคนนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเจอนะคะเป็น carnet แบบนี้ก็แปลว่าใบขับขี่เช่นกันนะคะ แต่คำนี้เนี่ยมีความพิเศษค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคำนามเพศหญิง นะคะ มันจะกลายเป็น la carne ซึ่ง carne ตัวนี้นะคะ เป็นเพศหญิงจะหมายถึงเนื้อค่ะเนื้อนะคะ แปลว่า meat นะคะ โดยพื้นฐานหมายถึงเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์เนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเป็นเนื้อประเภทอะไร แต่นะคะ ก็เหมือนคนไทยนะคะ เวลาเราพูด เอ้ย ทานเนื้อไหม ก็คือหมายถึงทานเนื้อวัวไหมนั่นเองนะคะ ในภาษาสเปนก็เช่นเดียวกันค่ะ carne ก็โดยมาก จริงๆ แปลว่าเนื้อสัตว์ แต่ถูกใช้ในความหมายหมายถึงเนื้อวัวนะคะ carne เนาะในคำที่ครูไผ่วงเล็บมาให้ค่ะ monje อย่างเช่นนะคะ monje ตัวนี้แปลว่าพระค่ะ เห็นไหมคะ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าลงท้ายด้วย o หรือว่า a ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าสิ่งของนะคะ เป็นผู้ชายเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นหาง N J R แล้วก็ L นะคะ หรือว่า N J R L นะคะ พวกนี้นะคะเป็นเพศชายทั้งสิ้นทุกคนอ่ะเรามาดูหน่อยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำนี้ค่ะ jamón jamón นะคะ jamón ก็คือหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงแฮมของสเปนนะคะ jamón นะคะ jamón เนาะ หรืออีกตัวหนึ่งค่ะ bombón นะคะ bombón ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันแปลว่าช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ จริงๆแล้ว bombón เนี่ยที่มาเนี่ยนะคะ มันมาจากคำว่าบนบนบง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 ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เจ้า bonbon เนี่ย adjective ของคำว่า bon เนี่ยมันแปลว่าดีนะคะ bonbon ในฝรั่งเศสเนี่ยมันจะเป็นขนมปังทุกคนแล้วก็ข้างในก็จะมีไส้นะคะ แต่ว่า มันก็ถูกยืมนะคะ ไปที่ประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ จนมันกลายไปเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีการสอดไส้ข้างในก็คือแล้วแต่นะคะ ซึ่งในภาษาฝรั่งเศสกลายเป็น bonbon แต่ภาษาสเปนเรียกว่า bombón นะคะ bombón ซึ่งจำ bombón ไว้ในใจก่อนเพราะนางมีความสำคัญนะคะ ถัดมาค่ะ reloj นะคะ reloj ตัวนี้หมายถึงนาฬิกาค่ะทุกคนนาฬิกาข้อมือนะคะ นาฬิกาข้อมือนะคะ อย่าไปยืมเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่มีใส่นะคะเนาะโอเค ผ่านไปนะคะถัดมาค่ะ en bar นะคะ en bar bar ก็คือเหมือนภาษาอังกฤษเลยค่ะ หมายถึงบาร์นั่นเองนะคะเนาะที่เราไปกินเที่ยวดื่มกันนะคะ แล้วก็สุดท้าย hotel นะคะ อย่าลืมนะทุกคนตัว H ในภาษาสเปนไม่ออกเสียงนะคะ hotel hotel หมายถึงโรงแรมจ้า โรงแรมนะคะ โอเคนะคะ และแก๊งสุดท้ายนะคะก็คือ palabras compuestas นะคะ palabras compuestas เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงคำนามประสมทุกคนนะคะ ประสมเนี่ยอาจจะเป็นการประสมระหว่างคำนามกับคำนาม ประสมระหว่างคำกริยากับคำนามอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประสมยังไงเดี๋ยวครูไผ่ยกตัวอย่างให้ดูค่ะ โครงสร้างของเขาเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น คำหมายเลข1บวกคำหมายเลข2นะคะ แล้วก็บวกด้วยตัว s นะคะ จะมีตัว s เสมอเลย เพราะว่ามันมีคำตั้งแต่ 1คำมาผสมกันนะคะเนาะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ paraguas ให้ดูหน่อยค่ะ para นะคะ กับคำว่า agua นะคะ สองคำนี้หมายถึงอะไร para เนี่ยทุกคนมันแปลว่าหยุดจ้า para แปลว่าหยุดนะคะ ส่วน agua แปลว่า stop เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ agua หยุดก็คือ stop เนาะ agua แปลว่าน้ำค่ะทุกคน แปลว่าน้ำนะคะเนาะ เจ้า parar มันเป็นคำกริยานะ รูปเต็มคือตัวนี้นะคะ parar นะคะ แปลว่าหยุด ส่วน agua แปลว่า stop อ่ะทุกคนลองคิดค่ะ อะไรเอ่ยคือสิ่งที่หยุดน้ำนะคะ ตอนที่ครูไผ่สอนเนี่ยนะคะ เด็กๆก็ทายกันเยอะมาก ก๊อกน้ำเอ่ยเขื่อนเอ่ยยิ่งใหญ่จริงจังมากนะคะ แต่ว่า paraguas จริงๆแล้วมันแปลว่าร่มจ้านะคะ หมายถึงร่มนั่นเองนะคะ ไว้หยุดน้ำไม่ให้โดนตัวเรานะคะ ก็คือร่มเองนะคะ ถัดมาค่ะ microondas micro ก็คือไมโครใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า ondas ตัวนี้นะคะ หมายถึง wave ค่ะ ทุกคนเดาได้ไหม microondas ก็เลยแปลว่าไมโครเวฟนั่นเองนะคะเนาะก็เป็นการผสม 2 อันนะคะ เห็นไหมแล้วก็มีตัว s ด้วยนะคะ นี่ก็คือคำนามที่เป็นประสมนะคะ เป็นเพศชายเสมอ แล้วเวลาที่เขาเอาไปทำเป็นรูปพหูพจน์เนี่ยด้วยเนี่ยนะคะ โดยพื้นฐานถ้ามันมีคำว่า s อยู่แล้ว มันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันนะคะ โอเค ทีนี้ครูไผ่คะหางมันเยอะมากเลย หนูจะจำยังไงดีนะคะ วันนี้ครูไผ่ก็มีทริคนะคะมาให้พวกเราเนี่ยจำกันด้วยเรามาดูหน่อยนะคะ คำแรกนะคะครูไผ่ขอยืมนะคะ เป็นคนละกันเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ hombre hombre นะคะ หรือถ้าใคร hombre ไม่ถนัดนะคะ อาจจะจำเป็น monje ก็ได้นะคะ monje เนี่ยแปลว่าพระใช่ไหมเหมือน monk ในภาษาอังกฤษมันก็จะจำง่ายหน่อยนะคะอ่ะ monje สมมุติเราเอา monje ละกันนะคะ monje ได้คำว่าพระมาแล้วนะคะเนาะถัดมาค่ะ bombón เจ้า bombón ตัวนี้เนี่ยนะคะ จริงๆที่ครูไผ่บอกเมื่อกี้แปลว่าช็อกโกแลตถูกไหมคะ แต่ bombón เป็นภาษาพูดด้วยค่ะทุกคน หมายถึงมีเสน่ห์มากนะคะ หมายถึงคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือแซ่บมากนะคะ แซ่บนั่นเองนะคะ ก็คือหมายถึงน่ากินเหมือน bombón เลยนะคะ เพราะว่า bombón มันอร่อยใช่ไหมคะ ก็เลยเปรียบเทียบคนเนี้ยอุ้ย es un bombón เหมือน bombón อ่ะ น่ากินจริงๆเลยอ่ะ แซ่บเหลือเกินนะแกนะคะ เราได้มาแล้วนะคะ ได้มา2คำแล้วนะ ก็คือคำว่ามีคำว่าพระนะคะ พระที่ทำไมคะ พระที่แซ่บจ้านะคะ ก็เป็น monje bombón ลงท้ายด้วย e ลงท้ายด้วย n นะคะ ถัดมาค่ะ พระคนนี้สวมอะไรทุกคน สวม reloj สวมนาฬิกาด้วยนะคะ monje bombón reloj พระแซบสวมนาฬิกา ไปไหนคะ ไปไหนดี ไปบาร์นะคะ แล้วก็ hotel นะคะ พระแซบสวมนาฬิกาไปโรงแรมและไปเที่ยวบาร์นะคะ อาจจะฟังดูผิดหลักพุทธศาสนาม มากๆเลยนะคะทุกคนก็อย่าทำตามทั้งหมดนี้อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะคะเป็นแค่ทริคในการจำของครูไผ่เท่านั้นเองนะคะซึ่งคุณครูคนอื่นเนี่ยอาจจะสอนวิธีจำแบบอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าครูไผ่เนี่ยจำเป็นคนจำไม่ค่อยเก่งนะคะก็เลยต้องแต่งเป็นเรื่องนะคะว่าอ๋อพระทำไมนะโอ้พระก็คือ monje พระแซบด้วยก็คือ bombón แล้วไงต่อพระไปไหนอู้สวมอะไรสวมอะไรโอ้ reloj สวมนาฬิกาไปไหนไปไหนไปโรงแรม hotel แล้วแถมยังไปเที่ยวบาร์ลงท้ายด้วยตัว R ก็ได้ครบหมดแล้วนะคะพระแซบสวมนาฬิกาไปโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวบาร์นะจ๊ะโอเคอันนี้ก็เป็นหลักการในการจำนะคะถ้าใครจะเพิ่มถือร่มไปอีกอันนึงก็จะได้คำนามที่เป็นคำนามผสมด้วยนะคะ paraguas นั่นเองนะคะแต่นอกจากนั้นค่ะคำที่เป็นเพศชายเสมอเลยนะคะทุกคนก็จะมี los días de la semana อันนี้นะคะหมายถึงวันในสัปดาห์ วันในสัปดาห์เป็นผู้ชายเสมอนะคะวันในสัปดาห์เป็นผู้ชายเสมอ meses ก็คือเดือนนะคะเดือนนะคะเป็นผู้ชายเสมอนะคะ números ตัวเลขค่ะทุกคนเป็นผู้ชายเสมอเลยนะคะที่เหลือนะคะก็จะเป็นชื่อเฉพาะค่ะของเขาเรียกอะไรนะทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะคะอย่างเช่นมีอะไรบ้าง ríos นะคะ ríos เนี่ยแปลว่าแม่น้ำนะคะแม่น้ำในภาษาสเปนนะคะจะเป็นผู้ชายเสมอนะคะอย่างเช่นตัวอย่างค่ะ el Amazonas นะคะ Amazonas ตัวนี้ก็หมายถึงแม่น้ำอเมซอนนั่นเองนะคะ el Nilo แม่น้ำไนล์นะคะ el เจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือ los lagos y los mares นะคะ lagos เนี่ยหมายถึง lake ค่ะหรือว่าทะเลสาบส่วน mar นะคะก็คือ sea หรือว่าทะเลนะคะอย่างเช่นในตัวอย่างที่หยิบมานะคะ el Mediterráneo el Mediterráneo ก็คือ เมดิเตอร์เรเนียนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเนาะถัดมา los océanos océanos ก็คือมหาสมุทรค่ะนะคะมหาสมุทรเป็นผู้ชายเสมอค่ะอย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ el Atlántico el Atlántico ก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวครูไผ่เนี่ยก็ได้ไปรวบรวมนะคะเนื่องจากมันมีวันแล้วก็มีเดือนนะคะที่เป็นเพศชายด้วยนะคะครูไผ่ก็ขออนุญาตสอนไปในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเริ่มต้นจาก los días de la semana หรือว่าวันในสัปดาห์ก่อนนะคะวันในสัปดาห์มีทั้งหมด7วันด้วยกันนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองฝึกออกเสียงหน่อยนะคะอันแรกค่ะ lunes นะคะ lunes lunes แปลว่าวันจันทร์นะคะก็มันจะมาจากคำว่า luna ตัวนี้นะคะอย่าง luna เนี่ยแปลว่า moon หรือว่าพระจันทร์นะคะ lunes ก็คือวันจันทร์นะคะถัดมา martes นะคะ martes martes หมายถึงวันอังคารค่ะทุกคน martes lunes martes นะคะวันพุธค่ะ miércoles ออกเสียงยังไงนะคะเมียก่อนทุกคนเหมือนเราพูดว่าเมียแล้วก็มีรอเรือกระดกลิ้น mier mier Coles นะคะ แล้วลงเสียงหนักพยางค์แรกกลายเป็น miércoles miércoles นะคะ ก็คือวันพุธค่ะ ถัดมาวันพฤหัสนะคะ อันนี้เด็กๆหลายคนอาจจะเก้อเขินนะคะ ไม่กล้าพูดนะคะ แต่จริงๆคำนี้ออกเสียงนะคะว่า jueves นะคะ ก็คือคำเดียวกันเหมือนคำหยาบในภาษาไทยนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันนี้แปลว่าวันพฤหัสนะคะ อ่านว่า jueves นะคะ ถัดมาค่ะ วันศุกร์ viernes นะคะ ตัวนี้ทำเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนเราพูดว่าเบียร์ก่อน เหมือนเราพูดว่าเบียร์ แล้วก็มีรอเรือค่ะ viernes viernes ก็คือวันศุกร์ค่ะ วันเสาร์ค่ะ sábado sábado เน้นพยางค์แรกนะคะ sábado สุดท้ายวันอาทิตย์ค่ะทุกคน domingo domingo นะคะ จริงๆมันก็คือมิน แต่ว่าบางทีเราออกเสียงก็จะเป็นงองูเนาะ domingo โอเคนะคะ นี่ก็วันในสัปดาห์ los días de la semana ได้ไปแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราออกพร้อมกันอีกรอบค่ะ ไป lunes martes miércoles jueves viernes sábado domingo โอเคนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูไผ่เนี่ยจะแปะลิงก์นะคะของเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ก็เป็นเพลงเด็กๆเลยนะคะ อยู่ใน YouTube เนี่ยแหละทุกคน แต่มันดีมากเลยนะคะ ในการเรียนวันในสัปดาห์นะคะ ทุกคนลองไปฝึกร้องดูนะคะ เขาก็จะร้องแบบเมามันมาก lunes martes ก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะ อยู่ใน description นะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะ ก็จะเป็น los meses del año นะคะ หรือว่าเดือนนั่นเองนะคะ meses แปลว่าเดือน año แปลว่าปีนะคะเนาะ อันนี้ก็คือหมายถึงเดือนนะคะ ใน 12 เดือนใน 1 ปี เดือนในภาษาสเปนเวลาเราเขียนนะคะ ไม่เขียนตัวใหญ่นะคะ ไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษจะเป็นตัวใหญ่ในภาษาสเปนนะคะ ไม่เป็นตัวใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดือนแรกค่ะ enero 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 ก็คือมกราคมนะ enero นะคะ ถัดมาค่ะ febrero febrero ก็กุมภาพันธ์นะคะ marzo marzo มีนาคม ถัดมาค่ะ abril abril ก็คือ April นะคะ เมษา ถัดมาค่ะ mayo mayo ก็คือเดือนที่เราดูตัวนี้เลยนะคะ เมนะคะ ถัดมา junio junio นะคะ ก็คือเดือน June มิถุนายนนะคะ ถัดมา julio julio July กรกฎาค่ะ agosto agosto อันนี้ก็คือสิงหาคม septiembre septiembre กันยายนค่ะ octubre octubre ตุลาคม และสุดท้ายค่ะ noviembre noviembre พฤศจิกายนและ diciembre diciembre ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ โอเค ก็ครบหมดแล้วนะคะสำหรับวันสำหรับเดือนแล้วก็คำนามที่ลงท้ายนะคะ ที่จะเป็นเพศชายเนาะทุกคนก็ลองกลับไปฝึกดูนะคะ ใครชอบทริคที่ครูไผ่ใช้ก็ลองนำไปใช้ดูก็ได้นะคะ อย่าลืมเนาะพระแซบสวมนาฬิกาไปโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวบาร์แถมพระก็ยังถือร่มอีกด้วยนะคะ เราก็จะไปแต่งเป็นนิทานอะไรเพิ่มเติมของเราก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ครูไผ่ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ Adiós.